และในที่สุดเศรษฐกิจประเทศไทยไตรที่ 1 โต 3.1% นะฮะถือว่ามากกว่าที่โพลทุกอย่างทำเอาไว้ก็จริง แต่ว่าถ้าจะดูกันแล้วก็เป็นเพราะว่าเขารีบเร่งสั่งสินค้าไปก่อนที่จะเจอภาษีโดนัลด์ ทรัมป์นะครับท่านผู้ชมครับภาวะของเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ 1 ที่ได้แถลงออกมาโดยสภาพัฒน์เมื่อเช้านี้ซึ่งก็คือคุณดนุชาพิชยนันท์นะครับเลขาธิการของสภาพัฒน์นั้นก็ถือว่า 1 สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ ในที่นี้ตลาดก็หมายถึงนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์นักกลยุทธ์นะฮะซึ่งจริงๆเขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่ 1 จะโตเท่าไหร่รู้ไหม 2.9 อันนี้มา 3.1 นะฮะท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเหนือความคาดหมายของคนที่อยู่ในวงการตลาดทุนกันนะครับทีนี้การขยายตัว 3.1% ถามว่าโตจากไตรมาสที่ 4 ไหมอ่ะโตเพราะไตรมาสที่4เนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 1 ปีนี้เศรษฐกิจไทยขยับขึ้นไปอีก 0.7% ก็ถือว่าโตถูกไหมฮะและเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าก็ถือว่าอยู่ในลักษณะของการโตแต่ว่าไม่ได้สูงมากมายเท่าไหร่นักนะฮะทีนี้อย่างที่บอกไปครับว่าในเมื่อมากกว่าที่เขาคาดไว้เพราะว่าเขาคาดว่าจะโตแค่ 2.9% ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในระดับหนึ่งนะครับทีนี้พอดูจากตัวเลขทั้งหมดที่เขาคลี่กันออกมาทั้งหมดแถลงให้เห็นเนี่ยจะพบว่ามีอยู่ตัวหนึ่งเท่านั้นเองที่ติดลบแล้วก็ชะลอตัวลงนะครับการลงทุนภาคเอกชนแสดงว่าเอกชนยังรัดเข็มขัดแต่พอเราไปเทียบกับไตรมาสที่ 4 ในปีที่แล้วเนี่ยการรัดเข็มขัดของเอกชนเนี่ยดูจะผ่อนไปพอสมควรแต่ยังไงก็ยังติดลบอยู่นะครับส่วนตัวเลขอื่นนะในเช่นเบิกจ่ายงบประมาณการบริโภคของเอกชนการบริโภคของภาครัฐนะการส่งออกการนำเข้าเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขบวก เป็นบวกเท่านั้นเลยแต่เป็นตัวเลขที่บวกไม่ได้เพิ่มสูงมากนักเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราดูแต่ละตัวนะส่งออกไตรมาสที่ 1 ก็ทำได้ 80,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐอันนี้ดีนะฮะเพิ่มขึ้นตั้ง 15% เป็นสถิติตัวเลขส่งออกไตรมาสที่ 1 ที่ดีที่สุดในรอบ 13 ไตรมาสโอ้ถือว่าเยอะทีเดียวนะฮะ13 ไตรมาสท่านผู้ชมเอา 3 คูณเข้าไปเลยนะฮะเท่าไหร่ฮะ เกือบ40 เดือนนะแล้วก็เพิ่มขึ้นจากไตรมาสแล้วอีกอยู่ที่ 10.6% นะครับถามว่าอะไรถึงเพิ่มเยอะขนาดนั้นอ่ะยางพาราก็เพิ่ม 32% โอ้รีบส่งออกคอมพิวเตอร์ก็เพิ่มตั้ง 130% นะชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นี่ก็พุ่งตั้ง 50% อุปกรณ์ควบคุมพวกอิเล็กทรอนิกส์ไมโครชิป 28% แผงวงจรชิ้นส่วนพวก PCB นะฮะที่ใช้กับเรื่องคอมพิวเตอร์ขึ้น 24.7% ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขและเป็นสินค้าประเภทการส่งออกที่ไปไหนเยอะที่สุดอเมริกา เป็นเพราะอะไรครับเพราะฉะนั้นสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ 1 โตได้ 3.1% ก็คือเขาต้องเร่งสั่งของ เขาต้องเร่งสั่งของเข้าไปก่อนที่จะเจอภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff แล้วก็ยังเจอภาษีอีกสารพัดเลยเช่นชิ้นส่วนรถยนต์ยานยนต์ที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกาอันนี้เหมือนเป็นเหมือนกันทุกประเทศนะครับเพราะฉะนั้นในไตรมาสที่ 1 ของประเทศส่วนใหญ่ที่เป็นฐานการผลิตสินค้าเพื่อที่จะส่งไปต่างประเทศเนี่ยอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจจะได้เครื่องยนต์ส่งออกเนี่ยเป็นตัวดันขึ้นไปนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยนะครับถ้าเรามาดูว่าการใช้จ่ายภายในประเทศอันนี้เป็นตัววัดกันเลยนะว่าถ้าสมมติไม่สมมติตัดส่งออกทิ้งเนี่ยไอ้ไส้ในนี่แข็งแรงแค่ไหนนะครับก็ปรากฏว่ายังสะท้อนชัดเจนนะฮะว่าผู้บริโภคเราท่านเนี่ยก็ยังรัดเข็มขัดกันต่อไปนะฮะเห็นไหมสินค้าประเภทไม่คงทนเนี่ยนะฮะโต 1.9 แต่โตแบบช้าลง จากไตรมาสที่แล้วยังซื้อกันอยู่เลย 2.3% เพราะมันช่วงปลายปีไงงบโปรโมชั่นอะไรก็ออกมากันเยอะถูกไหมฮะต่อมาครับ เรื่องการใช้จ่ายในกลุ่มเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องเรือนเครื่องตกแต่งพวกนี้ตกหมดเลยนะฮะแล้วก็การใช้จ่ายหมวดสินค้าคงทนคือซื้อแล้วแบบใช้นานๆราคาสูงๆเนี่ยนะฮะปรากฏก็ลด 1.4% หลังจากที่ไตรมาสที่ 4 นั้นโอ้โหกระเพื่อมไปถึง 9.5% นั่นก็คือมีการลดการซื้อยานพาหนะลงถึง 2%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านั้นคือไตรมาสที่ 4 นั้นซื้อกันตั้ง 21% นะฮะก็แสดงว่ายังคงชะลอการรัดเข็มขัดกันต่อไปนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยพอเราไปเทียบกับเรื่องของการขยายตัวเศรษฐกิจในภูมิภาคทั้งหมด 6 ประเทศยักษ์ใหญ่ที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดใน 11 ประเทศของอาเซียน ก็มีเวียดนามถูกไหมฮะใน 6 ประเทศเนี่ยนะฮะที่มีขนาดของเศรษฐกิจใหญ่ๆที่สุดเนี่ยนะครับในอาเซียนเนี่ยก็จะมีเวียดนามฟิลิปปินส์อินโด มาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทย คือที่เรียงอย่างนี้คือเรียงอะไรรู้ไหมฮะเรียงจากตัวเลข GDP ของไตรมาสที่ 1 แต่ละประเทศ แล้วก็ปรากฏว่าเรามาเป็นอันดับสุดท้ายครับคืออันดับที่ 6 จาก 6 ชาติของเศรษฐกิจชั้นนำนะฮะนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและน่าตามกันต่อในประเด็นต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะผิดคาดเกินคาดหรือตามคาดสำหรับเศรษฐกิจไทยโต 3.1% นะครับ